เรียนคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดเชียงใหม่เขต 2 ข้าพเจ้า นายอเนกสุพิง ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานรวมจำนวน 30 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.1 ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน 21 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.2 งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้จำนวน 7 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.3 งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน 3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 2 การปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งครู ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงรายวิชาภาษาอังกฤษ และหน่วยการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตร โดยสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และพื้นที่ตั้งที่สามารถแก้ไขปัญหา ที่ข้าพเจ้าพบเจอในการจัดการเรียนรู้ได้ ผลลัพธ์ในการปฏิบัติงาน นักเรียนได้เรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ได้ปรับปรุงตรงตามมาตรฐานตัวชี้วัด และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนได้อย่างเต็มที่ จากหลักสูตรระดับชั้นเรียน แผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังการเรียนรู้ และปพ.5 จากตัวชี้วัดบ่งชี้ให้เห็นว่านักเรียนชั้นม.3 ทุกคนผ่านทุกตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาอังกฤษตามที่หลักสูตรกำหนด 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในระดับภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ใช้กระบวนการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Communicative Language Teaching เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ อันจะนำไปสู่การเกิดแรงจูงใจในการเรียนภาษาอังกฤษ Motivation ตามเกณฑ์ที่กระผมกำหนดในกรอบระยะเวลาที่เหมาะสม ผลลัพธ์ในการปฏิบัติงาน ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะตามหลักสูตร ตัวชี้วัดที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นักเรียน80%ขึ้นไป มีสมรรถนะที่สำคัญ ได้แก่ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในระดับดีขึ้นไป 1.3 ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยยึดแนวทาง Communicative Language Teaching CLT ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ และสามารถแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ที่ข้าพเจ้าได้พบเจอ โดยอาศัยการมีส่วนร่วมที่หลากหลาย เช่นการทำงานเดี่ยว งานคู่ งานกลุ่ม และทั้งห้องเรียน ตามบริบทด้านเนื้อหา ความแตกต่างของผู้เรียน ซึ่งช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และเกิดแรงจูงใจในการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยผู้เรียนสามารถใช้ความรู้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และประสบการณ์ที่ครูจัดให้บรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ ตลอดจนสามารถนำความรู้มาสร้างชิ้นงาน หรือนวัตกรรมในรายวิชาภาษาอังกฤษได้ โดยนักเรียน92.30% มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้น นักเรียน100%มีชิ้นงานในรายวิชาภาษาอังกฤษ นักเรียน81%มีแรงจูงใจในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษในระดับที่มาก ซึ่งทั้ง 3 ตัวชี้วัด ถือว่าสูงกว่าค่าเป้าหมาย 1.4 ข้าพเจ้าได้สร้างห้องเรียนออนไลน์บนแพลตฟอร์มไซต์ Google เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องจากประสบปัญหาเรียนไม่ทันเพื่อน เนื่องจากความไม่พร้อมด้านอุปกรณ์และสัญญาณอินเทอร์เน็ต ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้น โดยนักเรียน100%ได้รับการพัฒนาตามนวัตกรรมที่ครูสร้างขึ้น โดยถือว่าสูงกว่าค่าเป้าหมายที่80%1.5 การวัดและการประเมินผล ข้าพเจ้าได้ออกแบบการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริงที่หลากหลาย Authentic Assessment เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และความสามารถของผู้เรียน มีการรายงานผลการประเมิน การจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนและผู้ปกครองทราบ เพื่อให้ผู้เรียนและผู้ปกครองทราบถึงจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนา ตลอดจนนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ต่อไป ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยประเมินตามสภาพจริงภายใต้สภาวะจำกัด เช่น ความพร้อมหรือโรคระบาด ส่งผลให้ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นร้อยละ 16.90 จากภาคเรียนที่ผ่านมา ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายร้อยละ 3 1.6 การทำวิจัยในชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ออกแบบงานวิจัยในชั้นเรียนหนึ่งเรื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียนในการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้ห้องเรียนออนไลน์ Google Sites ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้นักเรียนได้รับการแก้ไขปัญหาในเรื่องการเข้าถึงเนื้อหาในรายวิชาภาษาอังกฤษ และการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหาผ่านกระบวนการวิจัยในชั้นเรียนร้อยละ 92.30 ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่วางไว้ที่ร้อยละ 80 1.7 บรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศห้องเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียน และมีบรรยากาศห้องเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานของโรงเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่เหมาะสม โดยนักเรียนร้อยละ 92.30 มีห้องเรียนที่มีบรรยากาศเหมาะสมในการเรียนรู้ และห้องเรียนร้อยละ 100 ผ่านคุณภาพตามมาตรฐานของโรงเรียน 1.8 การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทย ในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยยึดถือความแตกต่างของผู้เรียนเป็นที่ตั้ง โดยผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทย ส่งผลให้ผู้เรียนร้อยละ 100 มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยในระดับที่ดี 2. การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนห้องประจำชั้นที่เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลสารสนเทศในการส่งเสริม สนับสนุน การเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพนักเรียน ตลอดจนแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน โดยนักเรียนในประจำชั้นได้รับการวิเคราะห์เป็นรายบุคคล เพื่อพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุน และแก้ปัญหาให้เหมาะสมตามสภาพความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้ผู้เรียน100%ได้รับการส่งเสริมและแก้ไขปัญหา ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการเรียนรู้ที่สูงขึ้น 2.2 การดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าใช้ข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนที่เป็นปัจจุบันมาช่วยในการประสานความร่วมมือกับครู ผู้ปกครอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่นกลุ่มไลน์ มัธยมศึกษา และกลุ่ม Facebook Fanpage ของโรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง โดยผู้เรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือผ่านระบบดูแลช่วยเหลือ ระบบโฮมรูม ไลน์กลุ่ม เพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆ โดยผู้เรียน100%ได้ผ่านการประเมิน SDQ การเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมโฮมรูม และกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาการเรียนรู้ ความสามารถด้านวิชาภาษาอังกฤษ ผ่านสื่อการสอน นวัตกรรมที่ครูสร้าง และพัฒนาขึ้นในรูปแบบต่างๆ และได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยนักเรียน100%ได้รับการส่งเสริมและพัฒนา ส่งผลให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ที่ดีขึ้น โดยได้รับความร่วมมือจากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และมูลนิธิแอปบาเฮาส์ฟาวเดชั่น เทศบาลตำบลป่าไผ่ มหาวิทยาลัยศรีปทุม กสศ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้า ที่ให้ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ โดยข้าพเจ้าได้ร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันชื่นชมผลงานของผู้เรียน ผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook ร่วมกันแก้ไขปัญหา พัฒนาผู้เรียนที่มีปัญหาด้านการเรียน ให้ได้รับการส่งเสริม และได้รับการพัฒนา โดยผู้เรียนได้รับอำนวยความสะดวก และการสนับสนุนการเรียนรู้จากแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ที่เกิดจากการประสานความร่วมมือ เช่นการนำนักเรียนออกไปนำเสนองานในนวัตกรรมเขตพื้นที่ การทำ PLC กับคุณครูนอกสถานศึกษา ตั้งเพจครูภาษาอังกฤษภาคเหนือ วิทยากรภาษาอังกฤษบูตแคมป์เทอร์โบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 วิทยากรท็อปเวิร์กชีตร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 2 นำนักเรียนไปศึกษาดูงานในวันวิทยาศาสตร์ นำนักเรียนเข้าร่วมเสนองานของกสศ และนำเสนองานในวันครูประจำปีพุทธศักราช 2564 จากการปฏิบัติงานส่งผลให้นักเรียน100%สามารถเข้าถึงแหล่งการเรียนรู้ที่เกิดจากการประสานความร่วมมือได้ 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการจัดทำแผนการพัฒนาตนเอง ID Plan และดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนงานที่วางไว้ เช่นการเข้าร่วมอบรมสัมมนาวิชาการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอด จนเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพในระดับต่างๆ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะประสบการณ์ การจัดการเรียนรู้ ด้านทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะอื่นๆ เช่นการอบรมห้องเรียนออนไลน์ไซต์ Google ร่วมกับ GG กาฬสินธุ์ การออกแบบแอปพลิเคชันไซต์ Google ซึ่งจำเป็นต่อการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นมัธยมศึกษา โดยผู้เรียนได้รับการพัฒนาด้วยวิธีการใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง จากการที่ครูได้ออกแบบ การจัดกิจกรรมการเรียนรู้หลังการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน ผ่านตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาอังกฤษตามที่หลักสูตรกำหนด 3.2 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเทคนิค และวิธีสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC กับคณะครู นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และผู้บริหารสถานศึกษา ภายในและภายนอกสถานศึกษา อาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหาในการเรียน ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น โดยนักเรียน192% มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ นำผลจากการเข้ารับการอบรม ชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และจากการเข้าอบรม และพัฒนาตนเอง จากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน มาใช้ในการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลผู้เรียน โดยผู้เรียนได้รับการจัดการเรียนรู้แบบใหม่ๆ ทำให้มีความกระตือรือร้นในการเรียน ส่งผลให้การเรียนมีประสิทธิภาพ และเกิดการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น เช่น การเข้าร่วมอบรม ผู้นำทางการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา ร่วมกับสพท.และการเข้ารับการอบรม Active Learning ร่วมกับสพท.ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนา และผู้เรียนทุกคนผ่านทุกตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาอังกฤษ 100%ตามหลักสูตรกำหนด นอกจากนั้นแล้ว ผู้เรียน92%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษสูงขึ้น ส่วนที่ 2 ข้อตกลงการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน โดยประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของผู้เรียน ผู้จัดทำดำรงตำแหน่งชำนาญการ ระดับผลการปฏิบัติที่คาดหวังคือ แก้ไขปัญหา โดยประเด็นท้าทาย เรื่อง การประยุกต์ใช้ Google Sites สำหรับการเรียนการสอนแบบ On Demand เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส ทางโรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง จึงต้องทำการปิดการสอนแบบ Face to Face ข้าพเจ้าจึงมีการคิดค้นรูปแบบการสอนภายใต้ข้อจำกัดของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง กระผมจึงได้ออกแบบแนวการสอนออกเป็น 3 รูปแบบคือ On Hand On Demand ออนไลน์ ตามความพร้อมของนักเรียน ผู้ปกครอง โดยมัธยมยึดแบบออนไลน์เป็นส่วนมาก เนื่องจากเด็กมีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว แต่ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 พบว่านักเรียนประสบปัญหามากมายในการเรียนแบบออนไลน์ เช่น สัญญาณอินเทอร์เน็ตจำกัด งบประมาณมีไม่เพียงพอ สภาพแวดล้อม สภาพพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้อินเทอร์เน็ต และผู้ปกครองขาด การดูแลอย่างใกล้ชิด และสุดท้ายการขาดแรงจูงใจ ส่งผลให้ผู้เรียนเริ่มไม่เข้าเรียน ขาดเรียนมากยิ่งขึ้น ไม่ส่งงาน ขาดการติดต่อ ครูผู้สอนจึงหาแนวทางสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา เพื่อช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยศึกษาไซต์ Google และการทำออกแบบ Live Worksheet การตัดต่อวิดีโอ ซึ่งมีข้อดีดังนี้ นักเรียนสามารถเข้าเรียนรู้ได้ตลอดเวลา นักเรียนสามารถจัดสรรเวลาในการเรียนรู้ด้วยตนเอง นักเรียนสามารถทบทวนเนื้อหา ทบทวนข้อสอบ และประเมินตนเองได้ตลอดเวลา ด้วยแนวทางในการดำเนินงานมีดังนี้ 1. วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช 2551 หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านศรีบุญเรือง มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดในรายวิชาภาษาอังกฤษ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียน 3. เปิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ คุณครูในระดับช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 เข้าไปสังเกตกิจกรรมการเรียนรู้ ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา การจัดกิจกรรม ออกแบบสังเกตพฤติกรรม แบบฝึกหัด พร้อมทั้งเสนอแนะ และสะท้อนผลการจัดกิจกรรม เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไข 4. ผู้สอนนำกิจกรรมมาปรับปรุง แก้ไขตามคำแนะนำของครูผู้สอน ในกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และครูในระดับช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 5. คุณครูออกแบบห้องเรียนครูทอมมี่คลาสรูม นำนวัตกรรมที่สร้างขึ้นให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความยากความง่าย และความเหมาะสมของเนื้อหา 6. นำนวัตกรรมทดลองใช้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 7. บันทึกผลการเรียนรู้ สรุปสารสนเทศของผู้เรียน แล้วแจ้งให้ผู้เรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ทราบ และได้รับการพัฒนาจนกว่าผู้เรียนจะผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 8. แบบสอบถามความพึงพอใจของผู้เรียนและผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อนำมาปรับปรุงให้ดีกว่าเดิม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนทั้งหมด 12 คน ได้รับการแก้ไขปัญหาการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษ รหัสวิชา อ23102 ดังนี้ 1. นักเรียน80%ส่งงานครบตามที่ได้รับมอบหมาย 2. นักเรียนร้อยละ 70 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ที่สูงขึ้นร้อยละ 3 3. นักเรียนมีความพึงพอใจต่อห้องเรียนครูทอมมี่คลาสรูม โดยสมมติฐานงานวิจัยครั้งข้อที่ 1 ผลปรากฏว่านักเรียนร้อยละ 92 ส่งงานครบตามที่รับมอบหมาย ซึ่งสูงกว่าสมมติฐานที่วางไว้ ข้อที่ 2 นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้นร้อยละ 5.63 ซึ่งถือว่าสูงกว่าสมมุติฐานงานวิจัยที่ร้อยละ 3 ข้อ 3 นักเรียนมีความพึงพอใจต่อห้องเรียนครูทอมมี่คลาสรูมอยู่ที่ร้อยละ 81 เชิงคุณภาพ นักเรียนเข้าถึงการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และมีความสุขในการเรียนภายใต้ข้อจำกัดในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโคโรนาไวรัส